อย่ายอมมีชีวิตชนิดที่ต้องทนอยู่กับมันไปทั้งชีวิต
ปรบมือดังๆแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งให้พี่โหน่งหน่อยได้ไหมคะ จริงๆแต่ว่างานวันนี้จะไม่สามารถสำเร็จเสร็จสิ้นแบบนี้ได้ถ้าไม่มีน้องๆทุกคนที่มานั่งตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องปรบมือให้ใครปรบมือให้ตัวเองดังๆที่นำพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ค่ะอันนี้ก็บอกตามตรงว่าพี่ใบเฟิร์นก็ไม่ทราบนะคะว่าเขาไปติดไว้ตรงไหนอะไรอย่างไร มีไหมคะ เราจะให้เวลาอีกแค่10 วินาทีเท่านั้น ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเขาบอกว่าโลโก้โครงการ EEC ต้นแบบสร้างอนาคตอยู่ที่เก้าอี้ของใคร นั่นคือยกขนาดนั้นแล้วลำดับที่ 19 ได้แก่ น้อง อัศดาวุฒิแกล้วกล้านะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับและขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ว้าวขอเรียนเชิญนะคะซึ่งน้องอัศดาวุฒินะคะเป็นคะแนนที่อยู่ในลำดับที่ 19 นะคะซึ่งตรงกับวันนี้พอดีนะคะเราก็เลยเหมือนแบบได้มอบรางวัลพิเศษกันไปนะคะเรียนเชิญนะคะรับจากพี่ทัศน์ได้เลยนะคะเป็นหูฟังบลูทูธ Lenovo L เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้เลย ต้นแถวลูกฝั่งนู้นลูกลุกขึ้นมาทำซิว่าท่าเต็มๆของเราที่ส่งมาจนกว่าจะถึงเนี้ยท่าอะไรบ้าง